ไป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 
ออกไปแล้วนะครับ
ไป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 
มาครับถึงสามแยกครับ
ตัวน้องพยาบาลออกมายังเนี่ยตอนนี้
ไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
ไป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 ยาวเลย อย่าเข้าใกล้
คนเราเก็บที่มารถมอเตอร์ไซค์เราที่มา
เออ ไปไปอีกไปอีกอย่าขวางทาง ไปอีกไปอีก ไปอีก
ใช้หมูเขาเนี่ยของเขาแล้ว
นอนนอนนอนอยู่แล้ว
เข้ามาได้อ่ะ
ฮะ
รถมารถมารถมาขวางมา ขวางทางรถอ่ะเดี๋ยวรถจะออกอ่ะ
เอารถเอาครับ
แต่เพิ่งยอดมาแค่แขนมาก่อน
ปากเป้าแล้วครับ
น้อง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 ดูนะพี่น้องนะ
ปืนด้วยครับปืนด้วย เอ้า
แขนดูแขนเลยครับปืน
ผ้าผ้าผ้าใส่ยานี่นี่นี่ โอ้ไม่รอด ไม่รอดแล้ว ขอฮอ ขอฮอ
ตามเลยแล้ว เชือกกับทางมา
ขอฮอเหอะ
แม่มาจับขาตรงนี้ นี่ร้อยร้อยร้อยไหน ร้อยไหนนะ ไหนเสียรถเขาบอกแล้ว นี่นี่
นะ
รถแผนรถรถไป ผมไม่เกี่ยวรถไป คนไม่เกี่ยวรถไป
เก็บ
ยังไม่เข้าลงครับ เดี๋ยวลงเอาเนี่ยออกเข้าล่างเอาปืนออก ปืนออก เข้าล่างนี่นะ
ไปได้แล้วไป
เอาปืนออกตรงนี้เอาปืนออก เอาปืนเอาปืนออกนี่ ถอยมาคืนมาเข้าล่างนี่ถอยมาคืน
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว
ถอยมาเนี่ยเนี่ยมาเข้าเข้าไป ช่วยจับช่วยจับเร็ว
เดี๋ยว
ช่วยจับช่วยจับข้างหน้า ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ล่างล่าง มีแขนคนตัวด้วยนะ เลย
ล็อกล็อก ล็อกยัง
ไปเลย
ล็อกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกเปยัง ไปเลยมาไปมาไปมา
เดี๋ยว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  เอาบันไดขึ้นอ่ะ
เอาไปล็อกเปยังล็อกเปยัง
เข้ากันเลย